ต่อมาจะเราจะมาพิมพ์ Slip เงินเดือนกันนะคะ โดยเราไปที่เงินเดือน เลือกรายงานภายในนะคะ จากนั้นเราจะเลือกพิมพ์ใบแจ้งยอดเงินเดือน Slip เงินเดือนแบบสองนะคะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างใบแจ้งยอดเงินแบบสองนะคะ ให้เราเปลี่ยนยอดเงินประจำเดือนปีตรงนี้เป็นวันที่ ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด แล้วกดโอเคนะคะ โปรแกรมจะขึ้นให้เราปริ้นนะคะ ให้เรากดปริ้นขึ้นมา จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะกดกากบาทออก แล้วกด cancel นะคะ เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ